สวัสดีครับ ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ วันนี้มาล่าเหยื่อกั๋นวันนี้ครับ ตีเหยื่อปลอมครับ กลางทุ่งนา นี่ช่างเกมมาเป๋นมือกล้องครับ บ่ได้เอาเบ็ดมา มาดูเปิ้นตี๋กั๋น เกิบอกก็บ่ได้ใส่กับเปิ้นเนี่ย ลุยอย่างเดียวครับ รอลุ้น รอดูผลงานครับ ผักบุ้งเหมาะขนาด เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไว้ก่อนดีก้านี่ กับต๋ำส้มก็เหมาะ ผักบุ้งเมืองครับ มีแววครับ มีแววครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ โอ้ย เป๋นหน้านี่ สมัยละอ่อนนี่ต้องเล่นว่าวครับ แป๋งว่าวเล่นละ สมัยนี้บ่ค่อยมีแล้วครับ โอ้ ลุ้นผลงานเฮาจะได้ก่อ โอ้ ผักบุ้งก็เหมาะ ติดเหรอครับ
หลุดไหมเนี่ย
ปลายังบ่ได้ครับ มาดูรูหนูนาครับ ทางเดินมัน เดี๋ยวว่างเดี๋ยวเราจะมาดักหนู วันนี้เบ็ดตีเหยื่อปลอมปลามา ปลากัดแต่มันบ่ติด บรรยากาศยามแลงครับ ต้องมาต๋อนเจ๊าๆ รอบนึง เดี๋ยวซอกฮูหนู รูหนู โอ้โห ลมเย็นขนาด ไหนครับ
เป็นรอยเป็นแปน
แล้วรูมันอยู่ตรงไหนครับ
รูนี่มันต้องหาเดินตามอย่างนี้เลย
อ๋อ ต้องดักตามทางมันเหรอ
ใช่ ดักตามทางหากินมัน
มันก็มากินเม็ดข้าวไอ้เนาะ
ครับ มันก็มากินเนี่ย ไอ้พวกนี้ แล้วก็ดักตามทาง ทางมากิน หากิน
ดักเลยไหมอาจารย์ เย็นนี้
เย็นนี้ยังเลยยัง
เย็นนี้ไม่ได้เนาะ มันต้องดักตอนเช้าหรือตอนเย็น
ตอนนี้ช่วงประมาณค่ำๆ นี่แหละอาจารย์ ออกมาเลยอะ
อ๋อ
ออกมาก็ดัก แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูเนี่ย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.